สมรภูมิแห่งอัตลักษณ์ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว เมื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่เคยเป็นความภาคภูมิใจกำลังถูกท้าทายถึงรากเหง้า และประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ เพื่อทวงคืนกรรมสิทธิ์ที่เชื่อว่าถูกช่วงชิงไป
กดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและแจ้งเตือนช่อง KhuiHaiFang จุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ ต้องย้อนไปที่ความสำเร็จของละครย้อนยุคของไทย
ที่โด่งดังไปทั่วทั้งภูมิภาค
ใช่แล้ว ภาพความงดงามของเครื่องแต่งกายที่เรียกว่าชุดไทย ก็กลายเป็นภาพจำที่ทรงพลังไปทั่วโลก
แต่ในเวลาเดียวกันนั่นเองก็เกิดการเคลื่อนไหวเพื่ออ้างสิทธิ์
ในเครื่องแต่งกายที่มีลักษณะคล้ายกัน
โดยระบุว่านั่นคือซัมปอตซึ่งเป็นมรดกดั้งเดิมของฝ่ายกัมพูชา
แต่เรื่องราวกลับซับซ้อนขึ้นไปอีก
มีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะ เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ในหมู่ชาวเขมรเอง
เป็นการเคลื่อนไหวแบบไหน
เพื่อประกาศเลิกใช้ชุดซัมปอตอย่างเป็นทางการเลย
เลิกใช้ไปเลย
ใช่ เหตุผลที่พวกเขายกขึ้นมาคือ ชุดซัมปอตเป็นเครื่องแต่งกายที่ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งสยาม และพวกเขาก็เลยสรุปเอาเองว่า
สรุปว่าซัมปอตคือชุดของคนไทย และพวกเขาได้ยุติการสวมใส่แล้ว
การปฏิเสธมรดกหนึ่ง ก็นำไปสู่การโอบรับอีกสิ่งหนึ่งสินะ
ถูกต้อง พวกเขาหันกลับไปหาเครื่องแต่งกายที่เชื่อมั่นว่าเป็นชุดเขมรแท้
ซึ่งก็คือเครื่องแต่งกายที่มีลักษณะเป็นสไบผ้าเฉียงบ่า
การเคลื่อนไหวนี้สร้างสภาวะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังอ้างสิทธิ์ คือสิ่งที่คนไทยรับรู้และใช้งานในฐานะชุดไทยมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง
และคำกล่าวอ้างนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสวมใส่ แต่ลงลึกไปถึงความหมายเชิงวัฒนธรรม
ลึกไปถึงขั้นไหน
พวกเขาระบุว่าชุดสไบที่คนไทยใช้นั้น แท้จริงแล้วคือชุดแต่งงานของเขมรโบราณ
เป็นการยกระดับความสำคัญขึ้นไปอีก
แน่นอน การกระทำแบบนี้ทำให้การสวมใส่ของฝ่ายไทยในโอกาสทั่วไป ถูกมองว่าการลดทอนคุณค่ามรดกของพวกเขา
และสถานการณ์ความตึงเครียดในปัจจุบัน
ถูกมองว่าเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทวงคืนสิทธินั้นกลับมา
เมื่อมองย้อนกลับมาอย่างหลักฐานทางฝั่งสยาม เราจะพบภาพถ่ายเก่าๆ
มีบันทึกที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของเครื่องแต่งกายอย่างเป็นลำดับขั้น
เริ่มจากการนุ่งผ้าที่เรียกว่าโจงกระเบน
ซึ่งเป็นการดึงชายผ้าลอดหว่างขา แล้วไปเหน็บไว้ด้านหลัง มีลักษณะคล้อยกางเกง
เป็นรากฐานสำคัญของการแต่งกายในอดีตก่อนจะพัฒนามาสู่ชุดไทยพระราชนิยมอันวิจิตรในยุคสมัยต่อมา
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากคือ หลักฐานเชิงประจักษ์จากอดีตของฝ่ายกัมพูชาเอง
หลักฐานจากฝั่งเขาเอง
ใช่ ภาพถ่ายจำนวนมากในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส แสดงให้เห็นว่าการแต่งกายแบบสัมปอดดั้งเดิมของพวกเขา มีลักษณะเป็นการนุ่งผ้าถุงหรือโซรง
คือการนุ่งพันรอบเอวเป็นผืนยาว
ไม่ใช่การนุ่งผ้าแบบโจงกระเบนอย่างที่เห็นในสยามเลย
จุดนี้เองที่กลายเป็นข้อโต้แย้งสำคัญ
ว่าการนุ่งโจงกระเบนเป็นการรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมในภายหลัง ไม่ใช่รากเหง้าดั้งเดิมของพวกเขา
แล้วความขัดแย้งนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเสื้อผ้า
มันขยายวงกว้างออกไปสู่เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก
มีการนำเสนอเรื่องราวว่าสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน เป็นดินแดนที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นไม่นานนัก
ยังไม่มีวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกเป็นของตนเองอย่างแท้จริง
มุมมองนี้ถูกสนับสนุนด้วยการตั้งข้อสังเกตรุ่นการไม่มีวันได้รับเอกราช
ใช่ ที่ไม่ชัดเจนเหมือนประเทศเพื่อนบ้านอื่นในอาเซียน
ประเทศอื่นในภูมิภาคนี้
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว หรือมาเลเซีย ต่างเคยตกเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกมาก่อน
ทำให้พวกเขามีวันเฉลิมฉลองการปลดแอกจากฝรั่งเศสหรืออังกฤษอย่างเป็นทางการ
มีการอ้างอิงถึงการค้นหาคำว่า Born Nation Day แล้วพบวันสำคัญของทุกประเทศ
ยกเว้นประเทศไทย
ถูกต้อง
การที่ไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมอย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีวันประกาศเอกราช
กลับถูกนำมาตีความในเชิงลบ
ว่าเป็นช่องว่างทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความไม่เก่าแก่
และความเป็นมาที่ไม่ชัดเจนของชาติ
พวกเขาใช้ประเด็นนี้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อที่ว่าสยามเป็นผู้มาทีหลังในประวัติศาสตร์ภูมิภาค
และมุมมองนี้ถูกตอกย้ำด้วยคำกล่าวหาที่รุนแรงขึ้นไปอีก
ยังมีที่รุนแรงกว่านี้อีก
มีการกล่าวหาว่าสยามไม่เพียงแต่ละเลยประวัติศาสตร์ของตนเอง แต่ยังพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ของกัมพูชาด้วย
เป็นการวางตำแหน่งแห่งที่ของตนเองในฐานะผู้ให้
และมองว่าสยามเป็นผู้รับ
โดยเชื่อว่า หากปราศจากกัมพูชา ก็จะไม่มีประเทศไทยในทุกวันนี้
ทั้งในมิติของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ
ซึ่งสิ่งนี้นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่า
ชาติที่เพิ่งเกิดและไร้วัฒนธรรมเป็นของตนเองจำเป็นต้องหยิบยืมหรือขโมยวัฒนธรรมจากชาติข้างเคียงที่รุ่งเรืองและเก่าแก่กว่า
แล้วสมรภูมินี้ไม่ได้ดำเนินอยู่แค่ในโลกออนไลน์
มันกำลังเคลื่อนตัวไปสู่เวทีระดับนานาชาติ
นั่นคือองค์การยูเนสโก
มีความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะผลักดันให้มีการขึ้นทะเบียนชุดสไบในนามของกัมพูชาให้สำเร็จ
เพราะพวกเขามองว่านี่คือการต่อสู้ที่มีเดิมพันสูงยิ่ง
สูงมาก เพราะหากฝ่ายไทยสามารถขึ้นทะเบียนได้ก่อน
โอกาสที่พวกเขาจะสวมใส่ชุดนี้ในฐานะมรดกของชาติตน
ก็จะหมดสิ้นไปตลอดกาล
เป็นการเดิมพันที่แพ้ไม่ได้
และต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน
แต่เส้นทางสู่ยูเนสโกก็เต็มไปด้วยอุปสรรคในมุมมองของพวกเขา
มีความเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับยูเนสโกนั้นแน่นแฟ้นเป็นพิเศษ
ทำให้เกิดความรู้สึกว่าองค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้เอนเอียงไปทางฝ่ายไทย
และข้อเรียกร้องของพวกเขาจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร
ความคับข้องใจนี้พุ่งเป้าไปสองทิศทางหลัก
1. คือการกล่าวโทษผู้มีอำนาจในกัมพูชาเอง
ว่าปล่อยปละละเลยและนิ่งเฉย
ต่อการที่ไทยใช้และเผยแพร่ชุดสไบมาเป็นเวลานานหลายทศวรรษ โดยไม่มีการคัดค้านอย่างเป็นรูปธรรม
และอีกทางหนึ่ง
คือการกล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ต่างชาติในยูเนสโกจำนวนมากมีคู่สมรสเป็นคนไทย
ซึ่งถูกมองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของกัมพูชา
โดยมักจะหยิบยกเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารขึ้นมาเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างของการร้องเรียนที่ไม่เคยได้รับการตอบสนองอย่างที่พวกเขาต้องการ KhuiHaiFang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์คิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่อง KhuiHaiFang